พอดึงอันนี้ก็บิดมือนู้นปล่อยเลย
อืม
พอเราดึงได้มันถึงก็บิดมือนี่
เข้าไป
ดึงปล่อยเลย
เอ้ยเราต้องมา
ขึ้นยากแล้ว
ยาวเดี๋ยวคุณก็วันทำ
นี่ถ้ามีเสียงกันนะพอดีเป็นบึ้ง ฟังกันดู
ไอ้นี่แต่ว่าพอหนังหนังก็นอนนอนหนังอยู่ปานนั้นนะ คนว่างงาน
ว่างงานเหรอ
แต่ว่าได้นะไม่ได้ไม่ได้ก็
1 2 3 4 5 6
ไม่จริง
8 9 10
ที่ว่าครูก็ไปตรงไงกันเนื้อลูกจะใส่ตุ้งแล้วก็มัดใส่ยางแคว้นไปแก่ว่าทำกันแน่ ก็ต้องราคาแล้วครูก็ต้องหัวกันนะ ก็ปลงเลยก็ปลงเลยต้องก็ดัดรัง
เนี่ยต้นแต่น้อยก็ได้แต่พอต้นเล็กก็ดูเล็กกว่าปือ ให้เล็กไปเลยก็ได้เนี่ย
เอาของแก ว่าคนมาทำนะ
เนี่ยเล็กปือ
คนก็หนังไม่ได้ก็ทำไม่ได้
เป็นมันตาวกันรอดว่าย ไปกันนู้นต้องว่าอะไรเดี๋ยวนี้
อืม
มีรถไปติ๊บมีซื้อวันนั้น แต่ได้นานเลย มันอยู่แก่คนกันเลยว่าปลามันจะเป็นแก่ปลากัน ก็จบมาดีเลยนะคนไม่รักกันมันไม่ก้มมันนะ
โอ้ก็ว่าลุงนู้กูดมาได้ใจเลยรับพราวมือ เออ
จ้าติดไอ้เนี่ย
นี่จ้าทิศนี่เนาะ อ้าวขอบคุณมาก
มันชั่วหลานเลยนะที่มันเข้า
สวยเลยขาว
เมื่อก่อนจะมาหมูกต้องง่ายมาหมูกไม่อยากไม่ได้มา
ปอดจงหายว่า
หายวะ มันมีตัวต่อมัน
ไม้หมูมันอยู่แก่น้ำดู
อยู่แก่น้ำอันเรามาปลูกไว้ต้นนะ
ถึงว่างได้ใจแล้ว
อันนั้นต้นไม้หมูก
แล้วปักยังไง
ปั้นที่กันครับ ปั้นที่กัน
ลูกลม
อ๋อ บ่เจอหนูเหรอ